จับคอพลิกตามมาจับคอพลิกตามมาเออจับคอพลิกตามมา อะไรอะไรหยิบหยิบหยิบมาถ่ายรูปให้เด็ถ่ายรูปแล้วก็ เอามาให้
ไม่หายไปไหน
ไอ้ เสร็จแล้วเก็บกันข้างใน เดี๋ยวเอาเอาทรายลง
ไปแล้วครับพี่ส่งมาแล้ว ส่งชื่อแล้วส่งชื่ออายุ คนขับด้วยป่ะพี่ คนขับเหรอ คนขับได้เดี๋ยวเอาไปให้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ
ว่ามันไม่มีร่องรอยให้ตรวจเลย
ก็หันไปมองกันมีผู้หญิงนอนอยู่ก็ ใช้ชี้ชัดแล้วว่ารถทัวร์เหยียบแน่ๆก็วิ่งกันไปดู
อืมตอนแรกนั่งอยู่ปกติแล้วรถมา รถทัวร์มากับมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกันนะครับ
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อเบียดกัน
ไม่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 น่าเบียดนะน่าจะแถแถทรายลื่นแล้วก็
อ๋อแถทรายลื่นล้มก่อนแล้วรถบัสมาก็เลย
ใช่
เหยียบซ้ำ
ประมาณนั้นครับ
ล้มได้เห็นเหมือนเหมือนว่ารถบัสจะเหยียบคนแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับพี่ก็ทำยังไงต่อวิ่งวิ่งไปหยุดรถบัส
ให้รถทัวร์หยุด
ให้เขาหยุด เป็นไงครับ เกี่ยวกันเหรอหรือว่ายังไงพี่
ไม่มีเกี่ยวนะผมมองดูกระจกแล้วไม่มีใครแซงผมมาตอนผมจะเลี้ยวโค้งมาเนี่ย
อ๋อแล้ว
แต่ได้ยินเสียงทีเดียวแค่นั้นแหละที่โดนเนี่ย
อ๋อได้ยินเสียงจะหายมาทีก็รู้แล้วว่าเหยียบคน
ครับ
ก็เลยจอด
บอกเลยเขาเมาเขาแซงขวาใช่ไหมก็ชนแท่นแบรีเออร์
ครับ อ๋อ
ใช่
มันอะเอาแก หาเอ็ม แซงแซงเลยแซงเลยให้แซงเลย จะโทรหาเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเอง มันมายังไงพี่ อ๋อมันตีวง